โรตีใส่ไข่ค่ะ เอฟ ซี นะคะ มาถึงบ้านแล้วไม่รู้จะกินอะไร แวะซื้อโรตีนะคะ มันหิวค่ะ ไม่รู้กินอะไร ข้าวกินแล้ว ก็ จะกินโรตีใส่ไข่ แต่ไม่หวานนะ หวานน้อยๆ เดี๋ยวทานด้วยกันนะคะ เอฟ ซี นะคะ ง่ายๆ สไตล์พลอยนิสาค่ะ พอมาถึงบ้านแล้วมาถ่ายว่าตะกี้มันก็ไม่สะดวกคนมันเยอะด้วย ทำงานเหนื่อย มันก็เลยหิวโน่นหิวนี่ แล้ววันนี้อากาศไม่ดีด้วยเหมือนจะยังไงลูกบอกไม่ถูกเลย วันนี้อากาศไม่ดีอากาศหนาว มีความรู้สึกว่า เหนื่อยๆ บอกไม่ถูก กลับมาถึงบ้านก็เพลียจังเลยเหนื่อย ทุกคนเหนื่อยกันหมดเลย มันมันยังไงอะ ทุกคนทำงานเหนื่อยกันหมดทุกคน ตั้งหลายคนนะ ทั้งหมดมีตั้งหกคน โอ้ เอาไม่ไหวเลย เหนื่อยกันหมดทุกคนเหนื่อย กินข้าวกันอะไรกัน กินข้าวอิ่มแล้วก็อยากกินของหวาน นานๆทีไม่ได้กินทุกวัน เดี๋ยวทานด้วยกันนะคะ เอฟ ซี นะคะ โรตีใส่ไข่ใส่กล้วยด้วย อร่อยอร่อยค่ะ ทานด้วยกันค่ะ